แอบมีที่หนึ่งในใจแล้ว ล่าสุด แอฟ ทักษอร ฝากคำพูดนี้ไว้แทบอึ้ง หากบังเอิญเจอไปกับใคร หลังยอมรับตรงๆว่าตอนนี้มีคนของตัวเองจริงๆที่คุยอยู่คนเดียว หลายคนก็แห่คาดเดาว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ล่าสุด แอฟ ทักษอรออกอีเวนต์พร้อมอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้ไม่ชัดเจนสถานะหัวใจกับหนุ่มคนไหนพิเศษ บอกทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด แต่แอบมีที่หนึ่งในใจแล้ว ด้านลูกสาวน้องปีใหม่ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษ เพราะยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับลูก อยากให้ชัดเจนก่อน ค่อยบอกทีเดียว ย้ำชัดเพื่อนทุกคนต้องเข้ากับลูกสาวตนได้อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่หนุ่มๆที่เข้ามา ออกตัวไม่กล้ารับปากจะชัดเจนเมื่อไหร่ เนื่องจากตอนนี้งานยุ่ง ลั่นถ้าเห็นคนไปไหนมาไหนกับใคร ก็ยังไม่ใช่คนรู้ใจคนใหม่ ตอนนี้สบายใจไปกับเพื่อนคนไหนก็ได้ นอกจากนี้ แอฟ ทักษอรยังได้เปิดใจถึงโมเมนต์แชะภาพครอบครัว ร่วมเฟรมกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์เป็นครั้งแรก หลังแยกทางกันมา ห้า ปี โดยแอฟบอกทั้งตัวเองและอดีตสามีต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และเพิ่งรู้ว่าไม่มีภาพร่วมเฟรมกันมานานแล้ว ทั้งที่ผ่านมาเวลาพาน้องปีใหม่ไปเยี่ยมคุณปู่ ก็เจอกับสงกรานต์อยู่เรื่อยๆ แต่แค่ไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกัน ส่วนภาพล่าสุดวันนั้นลูกสาวเป็นคนเรียกคุณพ่อมาถ่ายรูปด้วยกัน แอฟเองก็ไม่ติดขัดหรือมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ดีใจที่คนมองเป็นสัญญาณที่ดีกับความสัมพันธ์อดีตสามี ส่วนที่หลายคนมองว่ารูปเดียวสยบทุกดราม่าเลยไหม แอฟบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีดราม่าอะไร ถามว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้อีกไหม แอฟ ทักษอรบอกไม่เคยตั้งใจ แต่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและวาระความเหมาะสม